สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ประการต่อไปในบทที่สองบทที่สามเราจะเห็นว่า พระคัมภีร์วิวรณ์นะครับพูดถึงเรื่องจดหมายของคริสตจักรทั้งเจ็ด ครั้งที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสให้พี่น้องได้ดูแล้วตั้งแต่เอเฟซัส สเมอร์นาเปอร์กามัมนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายสักสามคริสตจักรก็พอนะครับ จดหมายถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้นได้พูดถึงเรื่องราวของพระธรรม ก็คือคริสตจักรเอเฟซัสนะครับคริสตจักรเอเฟซัสเนี่ย ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเขาละทิ้งความรักดั้งเดิมหรือความรักครั้งแรก นะฮะ ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าถ้าท่านใดที่แต่งงานแล้วนะครับ เราจะรู้เลยว่าตอนที่เราเป็นแฟนกันนะครับ เราก็จะมีความรักแบบหนึ่งใช่ไหม พอเราแต่งงานแล้วเนี่ยเราจะมีความรักอีกแบบหนึ่งแล้ว นะครับพอเราแต่งงานนานๆนี่เราจะมีความรักอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ พอเราแต่งงานจนทั้งถึงแก่เฒ่าแก่ชราเราจะมีความรักอีกแบบหนึ่งละ ใช่ไหมครับพี่น้องครับเราเห็นความรักเนี่ยเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมา แต่สิ่งหนึ่งครับเวลาที่คนเรารักกันนานๆนะครับเราจะมีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกับความรักตั้งต้น ความรักแบบหนุ่มสาวที่เขารักกันแบบดื่มด่ำเหลือเกิน ความรักที่อยากจะใกล้ชิดความรักที่อยากจะพูดคุยสื่อสาร นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าในหลายๆครอบครัวนะครับบางท่านบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะตอนนี้ก็แยกแยกแยกเตียงนอนกันแล้วใช่ไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าคนข้างเนี่ย นอนกรนดังเหลือเกิน นะ บางท่านบางคนก็อาจมีความรู้สึกเวลาเขาพลิกตัวนะครับเตียงเราก็สั่นสะเทือนไปด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าเป็นเตียงเดียวกัน นะครับแต่ตอนแรกๆไม่เห็นเป็นอย่างนั้น นะครับนะนั่นคือ สิ่งที่เราเริ่มต้นเห็นถึงความแตกต่างระหว่างกันแล้วเราเริ่มต้นที่จะขจัดปัญหาต่างๆเหล่านี้แต่สมัยก่อนไม่มีครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือความรักดั้งเดิมก็คือว่าเรายกโทษให้อภัยกันมองข้ามได้ทุกอย่างทุกประการ นั่นคือความรักที่ พระเยซูปรารถนาให้เกิดขึ้นกับคริสตจักรของพระเจ้า ประการที่สองครับคริสตจักร เดอะลาโอดิเซียนะครับ ลาโอดิเซียเนี่ยถ้าพี่น้องไปที่ตุรกีนะครับหลายๆท่านไปตุรกีด้วยกันใช่ไหมครับเราเห็นนี่คือคริสตจักรลาโอดิเซียไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแต่เสาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคริสตจักรลาโอดิเซียเนี่ย นะครับ การโด่งดังของเขานะครับก็คือเป็นคริสตจักรที่สุขสบายมาก เรียกว่าเป็นคริสตจักรที่เฉื่อยชาฝ่ายวิญญาณเราเรียกว่าไม่เย็นและไม่ร้อนคือคริสตจักรอุ่นๆ เป็นคริสตจักรที่พระคัมภีร์ใช้คำว่า ไม่ร้อนและไม่เย็น เลาดีเซียนั้นเป็นความเชื่อที่เย็นชา กึ่งเย็นกึ่งร้อนนะครับ พระคัมภีร์วิวรณ์บทที่สามข้อสิบหกได้บันทึกว่าเพราะเจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนและไม่เย็นเราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา นั่นคือคำเตือนที่รุนแรงมากนะครับพระเยซูจะคายเจ้าออกจากปากของพระองค์พระเยซูจะคายคริสตจักรที่อุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นออกจากปากของพระองค์นั่นคือคริสตจักรที่อยู่ใน comfort zone ครับ พี่น้องครับ comfort zone เนี่ยนะครับก็คือแปลว่าอะไรคำว่า comfort zone เนี่ยก็คือเป็นเป็นเขตแดนแห่งความคุ้นเคยที่เราสะดวกสบายมาก เรารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในเขตแดนนี้ ในเขตแดนนี้นะครับน่าสนใจคือเราจะไม่เสี่ยงไม่มีความเสี่ยงเลยไม่มีความท้าทายไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะนั่นคือคุณสมบัติของ comfort zone ฉะนั้นพี่น้องครับถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตของเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีการไม่มีความท้าทายเลยนะครับ นั่นแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ comfort zone แล้วไม่มีสิ่งใดที่ท้าทายเราได้ นะครับในวิดีโอการนี้เราไม่เคยมีรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะคุกคามเราเราต้องเปลี่ยนแปลง เราอยู่ในโบสถ์เนี่ยสบายๆปลอดภัย คุ้นเคยมาก นะครับไม่มีความเสี่ยงไม่มีความท้าทายเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรอก นั่นคือ comfort zone ของเรานะครับ นั่นคือจัด ให้เราอยู่ในเหมือนกับคริสตจักรเลาดีเซียเกิดความเฉื่อยชาฝ่ายวิญญาณโลกปัจจุบันนี้นะครับคริสตจักรของเราเนี่ยเผชิญกับการทดลองแบบนี้โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยครับ การเติบโตของคริสตจักรจึงไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ในขณะที่เพื่อนบ้านของเราพี่น้องครับเกิดการข่มเหงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านทางตะวันออกหรือเพื่อนบ้านทางตะวันตกมีการข่มเหงคริสเตียนเกิดขึ้นครับ และเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจอยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี่นะครับก็จะเกิดการ ข่มเหงมากมายเหลือเกิน จนทั้งประเทศประชากรเหล่านั้นนะต้องอพยพออกมาอยู่ในประเทศไทยประเทศอื่นๆที่อนุญาตให้มีการเรียนการสอนพระวจนะโรงเรียนที่เป็นคริสเตียน เราเห็นนะครับว่า แวดล้อมของประเทศไทย เป็นประเทศที่ถูกข่มเหง แต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าบ้านเรานะครับเรายัง สุขสบายอยู่ เราไม่ได้ถูกข่มเหง แต่เราสุขสบายเกินไปหรือเปล่าครับ เรามีความรู้สึกมักคุ้นคุ้นเคยเกินไปหรือเปล่าเรามีความรู้สึกปลอดภัยมากเกินไปหรือเปล่าเราไม่ยอมรับความเสี่ยงใดๆเลยหรือเปล่าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีความท้าทายไม่มีภาวะคุกคามอะไรเลย เราก็อยู่ใน comfort zone ไม่เย็นและไม่ร้อน พี่น้องครับ โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับเขาเรียนรู้ บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โบสถ์นั้นเข้าสู่ comfort zone เมื่อไหร่ครับความขัดแย้งจะเกิดขึ้นเยอะมากมาย เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อคนสุขสบายนะครับคนก็จะคิดถึงแต่ตัวเอง นะครับคนถึงที่ถึงความสุข คนก็ไม่อยากรับใช้พระเจ้าทีนี้คนที่อยู่ในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยนะครับก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่า ต่างคนต่างก็เป็น self-center ไม่ใช่ God center ต่างคนก็ต่างคิดว่าสิ่งที่เราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ประวัติการทำงานของเราหรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่เราเคยมีอยู่นะครับการยกย่องต่างๆเหล่านี้ทำให้หลายๆคนนะครับ self-center เมื่อ self-center ปุ๊บนะครับไม่เหมือนกันก็ขัดแย้งกันสิครับ ขัดแย้งกันมีอยู่สองอย่างก็คือว่าไม่คุยกันถอนตัว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับโบสถ์ที่ไม่เย็นและไม่ร้อน การขับเคลื่อนของคริสตจักรก็ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนไป นั่นคือสิ่งที่น่า น่า เสียดาย แต่ในทางกลับกันครับ โบสถ์อะไรโบสถ์นะครับจากผลการวิจัย ผลการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าโบสถ์ไหนก็ตามนะครับที่โบสถ์นั้นเนี่ยประกาศสร้างสาวกทำงาน mission นะครับโบสถ์นั้นเติบโตและความขัดแย้งต่ำครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า เขาจะออกไปทำงานรับใช้พระเจ้าออกไปที่นู่นออกไปที่นี่นะครับไม่มีเวลามาทะเลาะกันเอง นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลการวิจัยต่างๆเหล่านี้นะครับได้สรุปออกมาว่าโบสถ์ที่ไม่เติบโตความขัดแย้งสูงครับแต่โบสถ์ที่ทำงาน mission โบสถ์ที่ออกไปประกาศออกไปสร้างสาวกเขาจะมีความขัดแย้งต่ำมากและพระเจ้าอวยพรคริสตจักรเหล่านั้น มีโบสถ์แห่งหนึ่งครับที่ผมรู้จัก เวลาที่เขามีความขัดแย้งนะครับความขัดแย้งปกติเนี่ยก็มักจะเกิดนะเวลาที่คนลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับศิษยาภิบาลบอกว่าโอเคนะดูดูไปแล้วเนี่ยท่านทั้งสองคนเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เสือสองตัวนะครับอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ ก็ส่งเสือตัวหนึ่งเนี่ยออกไปตั้งคริสตจักร ออกไปตั้งสารธรรมออกไปตั้งจุดประกาศ ปรากฏว่า เสืออยู่ด้วยกันได้แล้วเพราะอะไรครับเพราะว่ามีงานให้ทำ นะครับมีอะไรให้นำมีการท้าทายเกิดขึ้นมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเขาออกไปเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าออกไปเพื่อที่จะขยายแผ่นดินพระเจ้า จุดมุ่งหมายชัดเจนนะครับเป้าหมายชัดเจนวิสัยทัศน์ชัดเจนนิมิตชัดเจน จากตรงนี้นี่เองนะครับก็ลดความขัดแย้งครับแล้วคริสตจักรแห่งนั้นนะครับตอนนี้นะครับมีคริสตจักรลูกเนี่ยเป็นสิบแห่งแล้ว แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าประมาณคร่าวๆว่ามีผู้นำนะครับที่ ที่เก่งๆนะครับสิบคนเป็นอย่างน้อยเข้าไปตั้งโบสถ์ นั่นครับคือคริสตจักรที่ไม่ใช่ลาวดิเซีย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูชีวิตของเรานะครับเราอยู่ใน comfort zone หรือเปล่า เราต้องมาดูคริสตจักรของเรานะครับเราเป็นคริสตจักรที่เหมือนกับลาวดิเซียหรือเปล่า นะครับคริสตจักรที่สามครับคริสตจักรฟิลาเดลเฟียครับคริสตจักรฟิลาเดลเฟียเนี่ยเป็นคริสตจักรเดียวที่รับคำชมโดยไม่มีข้อตำหนิใดๆเลย แต่ว่ามีข้อคิดข้อตักเตือนก็คือว่าเจ้ามีกำลังเพียงเล็กน้อย ประโยคนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรแท้จริงแล้วเนี่ยประโยคนี้เนี่ยเป็นทั้งบวกและลบก็ได้ แต่ว่า เมื่อเราอ่านในบริบทนี้เราจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีกำลังเพียงเล็กน้อยนะแต่เขายังรักษาพระวจนะของพระเจ้าได้ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้า และในเวลาเดียวกันนะครับเขาไม่ปฏิเสธพระนามของพระองค์เลย และในเวลาเดียวกันนะครับเขาฉวยโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า ฉวยโอกาสที่จะทำพันธกิจของพระองค์แม้ว่าเขาจะ มีกำลังเพียงเล็กน้อย และนี่คือ ทางภาพขวามือนะครับเป็นของจริงครับ โบสถ์นี้นะครับเหลือเสาอยู่ไม่กี่ต้นแบบนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพัน ปีแล้ว นะเหลือเหลือเหลืออยู่แค่นี้นะครับนะนั่นคือ พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าอะไรครับบอกว่าคริสตจักรนั้นไม่ได้เป็นอาคารสถานที่อาคารสถานที่อาจจะถูกทำลายไปได้ นะครับเราจะเห็นนะครับว่าบอมนะครับที่ขีปนาวุธเนี่ยนะฮะข้ามประเทศมาเนี่ยหลายพันกิโลมาตกอยู่ ที่ที่ถูกต้องที่ที่ ที่ที่กำหนดไว้ไม่ผิดพลาด มีวันหนึ่งนะครับอาจจะมีสงครามเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในตะวันออกกลางอยู่ที่ไหนก็ดีแล้วขีปนาวุธก็ไปลงอยู่ที่คริสตจักรแห่งนั้นหรือโดนใกล้ๆคริสตจักรนั้นคริสตจักรก็พังทลาย ผมก็ถามพี่น้องที่เรียนละวีบอกว่าแล้วคริสตจักรหายไปไหม คำตอบคือคริสตจักรไม่ได้หายไปครับเพราะคริสตจักรนี่เป็นการรวมตัวของผู้เชื่อเพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงไม่ได้หายไป ฟิลาเดลเฟียนะครับเวลาเราไปดูที่ site เนี่ยเราเห็นแค่นี้แต่ว่าอะไรครับฟิลาเดลเฟียเขาแม้ว่าจะมีกำลังเพียงเล็กน้อยเขาไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้าเขาฉวยโอกาสในการประกาศพระกิตติคุณเขารักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้พระเยซูคริสต์บอกว่าไม่มีสิ่งใดจะขัดขวางแผนการที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ได้ความสัตย์ซื่อท่ามกลางการทดลอง เขายืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงครับเขาเผชิญกับการต่อต้านธรรมศาลางของซาตาน พระเยซูสัญญาว่าผู้ที่ซื่อสัตย์จะได้รับการพิสูจน์และเขาจะมีชัยชนะ นั้นตรงนี้เองก็เป็นเรื่องราวของฟิลาเดลเฟีย ทีนี้ครับเมื่อเราคิดถึงเรื่องต่างเหล่านี้เกี่ยวกับคริสตจักรในวิวรณ์บทที่สาม ทำให้เราเห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบันครับ ว่าเราอาจจะมี เราอาจจะเป็นหรือเราอาจจะมีส่วนร่วมนะครับตั้งแต่เอเฟซัสนะครับมาถึงฟิลาเดลเฟียมาถึงลาวดีเซียต่างๆเหล่านี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับ พี่น้องครับโปรดอย่าลืม เราจะต้องอ่านพระธรรมวิวรณ์นะครับอย่างเป็นปัจจุบันให้ได้ นั่นหมายความว่าจะต้องเชื่อมโยงสิ่งที่คริสตจักรทั้งเจ็ดนั้นเป็นตัวอย่างเวลาที่เราอ่านพระธรรมวิวรณ์นะครับหลายคนบอกว่าไม่อยากอ่านเพราะน่ากลัวเหลือเกินแต่จริงแล้วไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับเพราะเราเห็นถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับผู้ที่เชื่อเช่นพวกเราทั้งหลาย อยู่กับคริสตจักรของพระเจ้าแม้ว่าคริสตจักรของพระเจ้านะมีจุดอ่อนแต่ พระวจนะพระเจ้าบอกว่า สำหรับคริสตจักรของพระเจ้านะนั่นเป็นดวงดวงใจของพระเยซู เพราะว่าพระองค์นั้นได้ซื้อคริสตจักรไว้ด้วยราคาที่สูงลิ่วก็คือพระชนชีพของพระองค์ ฉะนั้นคริสตจักรนี้จึงเป็นแก้วตาดวงใจของพระเยซูครับเราเองนะครับเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพระเจ้านั้นได้ปกป้องผู้เชื่อมาจนกระทั่งทุกวันนี้ทุกยุคทุกสมัย นะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อเราอ่านพระวจนะพระเจ้านะครับอ่านพระธรรมวิวรณ์เราจะรู้ว่าคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้นสามารถนำมาใช้กับคริสตจักรในสมัยปัจจุบันได้นี่คือสภาพการปัจจุบันครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นค่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้ ตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์